ใหญ่
กี่กิโลกี่กิโลแต่จากนี้ไปกับประตู
ใหญ่ 3 กิโลครับเราผ่านก็ได้
3 กิโล
คือเนี่ย ต่อยมาปั๊บ น้ำมันลอดไม่ทันมันก็เลยยกระดับ ล้มถ้าอีกรุ่นมันสร้างใหญ่
เยอะด้วย ตกเยอะแล้วเวลาก็เปิดเต็มที่เลยตอนน้ำเขาไม่เอาน้ำปล่อยเต็มที่เลย
ตัวดำไง
นี่ผมทำนายไว้นะ น้ำอะเข้าปีอะ
ระดับ
ยกคันเหรอเท ขึ้น
ให้สูงขึ้นเพื่อ
อย่างนี้ทมทานไม่ทำแน่
นะ
ทำไม่ทำแน่
เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตอบตทำ
ฝนตก
ต่ำไม่ได้
ฝั่งของฝั่งสูง ที่ตั้งที่ไหน
ถ้าหมู
ลงก็ต้องใช้เครื่องมือของชลประทานแล้วก็เอารถไถ รถไถ
เออ
มา ถ้ามันเยอะเกินมันจะแตกเข้านาว่า
ต้องปล่อยออกอ่ะทีนี้ เห็นไหม มันก็จะปล่อยบนแรง
มันมีวิธีการ
น้ำส่งมาก มาจากทางวัดศรีบ้านก็หลวงพ่อว่า ถ้าทางถ้าหน้าฝนนะครับ
ที่นี่มันก็ไปถึงชาติจีนเนี่ย
มีประตู
มันก็ถึงชาติจีน
ถูกต้อง
ใหญ่นะ ใหญ่แล้วก็เนี่ย
ดีอย่าง ครับคือเลยนะ ไอ้คนนี้จะ แต่ถ้าเกิดว่า
ขอสองคนเลย ขอสองเจ้าเลยขอ
ของเอา
ขอทั้ง
ก่อนนะ
อะไรครับ
เจ้าของงานเดี๋ยวอธิบาย
สวัสดีครับตรงนี้มันจะมี สระเดิมสระน้ำเดิมอยู่ลูกหนึ่งเล็กๆครับเลยทำโครงการ ทำมาตั้งแต่ปี 64 แล้วครับก็เพิ่งได้งบประมาณมาปีนี้ ครับก็เลย ความยาวประมาณ200กว้างอยู่ประมาณ เกือบประมาณ230ครับแล้วปรากฏว่า ก็แล้วมันจะได้เป็นโคตรแฟลตเรียบ พอดีครับก็สามารถจุน้ำได้เยอะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีการ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการ สร้าง และหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อสูบน้ำ
ตรงนี้เข้าไปก็มีความ เดี๋ยวตรงนั้นก็เดี๋ยวนี้ลง ว่าใช้น้ำเยอะนะ